ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
ผมทำด้านแฟชั่นอะไรซึ่งลึกมากแล้วก็โครงการหลายสิบล้านแต่ในขณะเดียวกันผมก็ศึกษาจิตวิทยาศาสตร์เรื่องจิตใจซึ่งพอศึกษาเสร็จเราเริ่มสื่อสารไปบ้างทั้งเรื่องหนังสือ หรือแม้แต่บทความที่พูดคุยผู้คนเนี่ยเรารู้สึกว่าผลสะท้อนตอบกลับเนี่ยกลายเป็นว่าสร้างแรงบันดาลใจเขาอย่างสูงมากจนถึงจุดหนึ่งแล้วมันจึงจุดพีคที่สุดของทางเลือกพอเห็นรูปรับพระราชทานปริญญาบัตรอยู่ คงเป็นเพราะท่านอยากจะสื่อสารให้พวกเราเห็นว่า ถ้าหากเราคนใดคนหนึ่งที่เป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถในด้านใดก็ตามเนี่ย ควรจะส่งต่อหรือ เผื่อแผ่สิ่งนั้นกลับสู่สังคมสู่แผ่นดินด้วย สิ่งที่จะตอบแทนความเหนื่อยนั้นหรือแบ่งเบาความเหนื่อยนั้นคือ ระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ท่านตั้งใจทำและปฏิบัติ